สวัสดีเจ้า คั่วผักจีใส่ไข่เจ้า วันนี้ลำขนาดเลยเจ้า จะอี้กา บอกก่อนว่าอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ลองทำตามวิธีคุณพรได้เลยนะคะ ผัดผักชีลาวใส่ไข่ค่ะ อร่อยเลิศเลยค่ะ ลองมาทำเลยนะคะ
สี่ฟองนะคะ ตอกไข่ใส่ถ้วยไว้เตรียมพร้อมค่ะ ใช้เป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมห้ากลีบเนาะ แล้วก็หอมแขกสองหัว แล้วก็พริกค่ะทุกคน มาเริ่มทำกันได้เลยนะคะ ผักชีลาว นี่เป็นผักชีลาว วันนี้เราจะมาคั่วใส่ไข่ ผัดใส่ไข่นั่นเองเจ้า ถ้าเป็นภาษาเหนือว่าคั่วใส่ไข่เจ้า อี้แน่ค่ะ เราก็หั่นหอมก่อนนะคะ ผัดผักชีลาวนี่มันจะง่ายมากเลย ทุกพื้นที่ทำได้หมดเลยนะคะ หอมพร้อม พริกพร้อม ต่อไปก็กระเทียมนะคะ นี่ใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียม เรียบร้อยค่ะ เพื่อความไวค่ะ ใส่ถ้วยค่ะ ใส่ถ้วยไว้ เดี๋ยวเรามาเริ่มหั่นผักชีได้เลย ใครรู้จักไหมผักชีลาวแบบนี้ค่ะทุกคน แบบนี้นะคะ เรามาเริ่มหั่นเลยนะคะ ผักชีลาวเนี่ย เราใส่แป๊บเดียวก็สุกเลย อย่าใส่นานเดี๋ยวมันเหนียวนะคะ มาเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มทำกันได้เลย ลงไปค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่ไข่ก่อน น้ำมันเยอะไม่เป็นไร มาเริ่มทำกันเลย ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เดี๋ยวขอขยับกล้องก่อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไป ผัดเจียวกระเทียมให้หอมก่อน เมนูง่ายๆ เลิศมากค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้ด้วยข้างบนนะคะ ใส่กระเทียมลงไป พอกระเทียมเหลืองแล้วใส่ไข่ลงไปได้เลย เมนูนี้ง่ายมากค่ะทุกคน แป๊บเดียวก็เสร็จเลยนะคะ กินเมล็ดไตปาล์มนี่คุณภาพดีอร่อย ลองไปทำตามกันดูนะ ถ้าอยากให้สีแบบว่ามีเหลืองบ้างขาวบ้างนะไม่ต้องคนแรงนะ แบบนี้ค่ะ ขาวบ้างเหลืองบ้างแบบนี้ค่ะ วันนี้กินเมนูไข่เพื่อสุขภาพเด้อ ทุกวันพฤหัสเด้อ เมื่อกี้ก็ลงไปหนึ่งอันนะช็อต ไอ้ไม่ใช่ช็อตวิดีโอ ใครเข้ามาดูแล้วไม่ทันนะ สามารถเข้าไปดูในวิดีโอสั้นๆนะคะ ทุกคน ใส่หอมลงไปได้เลย ใส่หอมลงไปผัดกับไข่ได้เลยค่ะ ใส่ผักชีลงไปได้เลยค่ะ ง่ายอร่อยค่ะ ง่ายและอร่อยค่ะ เมนูนี้ค่ะ ง่ายและอร่อยนะคะ ทุกคน มาแล้วความร้อนเริ่มมานะคะ ต่อไปเครื่องปรุงรสที่เราจะใส่คือเป็น ผงเห็ดหอมค่ะ คุณพรใช้เป็นผงเห็ดหอมนะคะ ใส่ประมาณครึ่งช้อน อาหารทุกเมนู เครื่องปรุงทุกเมนู ดูที่ปริมาณนะคะ ถ้าใส่จำนวนเยอะ ของเยอะเราก็เพิ่มเยอะ อันนี้ประมาณ1จานค่ะ ประมาณ1จานนะคะ ไป1ช้อน ไข่เริ่มเหลืองน่ากินแล้วร้อนนะระอุมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องปรุงรสและชิมดูก่อน ขาดเหลือเราก็เพิ่มเติมได้ค่ะทุกคน เอาใส่พริกลงไปได้เลยค่ะ พริกแดงนะคะ เราลืมเปิดพัดลม ควันขโมงโขงขางเลย น่ากินมาก สุกแล้วค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองนะคะทุกคน ขยายภาพให้ดูก่อน ว้าวว้าวว้าว เรียบร้อยแล้วค่ะ ว้าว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  น่ากินไหมเอ่ย นี่ค่ะ อร่อย อร่อย อร่อยจริงๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเข้ามาแล้วอย่าลืมนะ กดเลิฟ กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ให้คุณพรด้วย ใครเข้ามาไม่ทันนะ เข้าไปดูย้อนวิดีโอหลังที่คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ตัดเป็นวิดีโอสั้นๆไว้ให้นะ สั้นๆนะคะ <laughs> สั้นๆ ไม่ยาว น่ากินไหมคะ น่ากินจังเลย แบบไม่เคย ใครไม่เคยเห็นไม่เคยทำก็มาหาคุณพรได้ น้องพรทำเป็นทุกอย่าง ไอ้ยาอวดอีกแล้วนะคะ มาทานข้าวด้วยกัน แทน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 เลิศค่ะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆ อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องคุณพรด้วยนะคะพี่ๆ อย่าลืมนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีเจ้า